สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นเช้าวันฝนตกนะครับ แล้วก็ผมเองนะครับ วันนี้จะต้องเดินทางไปที่จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ก็นัดลูกค้าแต่เช้าเลยสำหรับลูกค้าวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็มีภารกิจ เซ็นสัญญานะครับ ลูกค้าให้ความไว้วางใจกับบริษัทอีกแล้วนะครับ ก็เซ็นสัญญาแต่งตั้งให้บริษัทเป็นที่ปรึกษาการเงินให้นะครับ แล้วก็ดูแลทั้งด้านการเงิน แล้วก็ข้อกฎหมายนะครับ ถ้ามีนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการเจรจา หนี้นะครับ กับ สถาบันการเงินหรือ เจ้าหนี้ซัพพลายเออร์นะทางเราก็ให้บริการนะครับแต่ว่าเจ้าหนี้ซัพพลายเออร์จะค่อนข้างคุยไม่ง่ายเหมือน เหมือนกับเจ้าหนี้สถาบันการเงินนะครับคือ เขาเรียกว่าไงอ่ะมัน อาจจะหลักการมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เหมือนสถาบันการเงินนะครับแต่ว่า ก็ ถ้าเราได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินและกฎหมายแล้วนะครับก็ดูแลให้ทั้งหมดนะครับในส่วนของเจ้าหนี้ทั้งหลายที่ บริษัทจะต้องมีภารกิจในการเจรจาให้กับทางลูกค้านะครับแล้วก็ลูกค้าก็ จะได้ไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องหนี้นะฮะไปโฟกัสเรื่องการทำธุรกิจดีกว่านะครับ สำหรับพี่รายนี้นะฮะธุรกิจของพี่เขาเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับแล้วก็ ปัญหาคือยอดขาย ลดลงแบบน่าใจหายนะครับลดลงไปประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากร้อยบาทเหลือสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับยอดขายแบบ ตกควบนะฮะแล้วก็ก็ไม่ใช่จากเหตุผลอะไรหรอกโควิดนี่แหละ นะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นการชั่วคราวนะแต่ว่าชั่วคราวในที่นี้ก็คือ ชั่วคราวไม่แน่ใจว่าชั่วคราวอีกหลายปีหรือเปล่านะอาจจะอีกปีหนึ่งหรือสองปีหรือสามปีก็ต้องมาลองดูกันว่าชั่วคราวตรงนี้มันจะอยู่อีกนานแค่ไหนนะครับระหว่างนี้ถ้าเกิดมันชั่วคราวไป สองสาม ปีเนี่ย มันจะไหวไหมนะครับมันจะรอดไหมนะครับตรงนั้นก็ ไส้ในลึกๆเนี่ยทางผมเองก็ยังไม่มีรายละเอียดมากนักนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปขอข้อมูลลูกค้านะก็วันนี้ จะไปเซ็นสัญญากันก่อนนะเซ็นสัญญาเรียบร้อยเสร็จก็เดี๋ยวทีมงานก็เข้าไปคลุกวงในนะฮะดูงบการเงินดูรายละเอียดทุกอย่างของกิจการลูกค้านะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ละนะครับเอาเวลาไป โฟกัสเรื่องการตลาดเรื่องการบริหาร เรื่องเก็บเงินเรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับที่มีเคยมีปัญหาสะสมกันมาก็ไปเคลียร์ตรงนั้นนะส่วนเรื่องการเจรจาหนี้ก็ยกหน้าที่นี้ให้กับทางบริษัทของเราเป็นคนดูแลนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ ขออนุญาตเดินทาง ขับรถก่อนนะฮะ ข้างหน้าก็ไม่รู้รถติดป่ะเนี่ย วันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆแต่เช้าเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปฉะเชิงเทรากันนะครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงออฟฟิศแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่เราไปที่ ฉะเชิงเทรากันมานะ ก็เซ็นสัญญากับลูกค้าเสร็จเรียบร้อย นะครับ ก็ เคสนี้นะฮะ ก็ลูกค้าเป็นอะไรที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดเต็มๆนะ ยอดขายลดลงแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ยอดขายลดลงกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ แล้วก็ มีผลกระทบ ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ แล้วก็จังหวัดต่างๆที่ลูกค้าเอาของไปลงขายนี่ก็คือ ต้องยกตู้กลับคืนหมดเลยนะครับ จังหวัดท่องเที่ยวใหญ่ๆของประเทศไทยนะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ แต่ว่า ก็เสร็จภารกิจเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับถึงออฟฟิศแล้วนะฮะ แล้วก็หลังจากนี้นะฮะ เราก็หลังจากที่ลูกค้าเซ็นสัญญากับเราเสร็จเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนี้ นะครับ หลังจากที่เซ็นสัญญากันมาแล้วนะฮะ บริษัทก็ต้องมาดูว่า ลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างไร ต้องรู้ทั้งหมดนะ สุขภาพ ทางการเงินนะครับ ธุรกิจเป็นยังไงนะครับ เป็นหนี้อะไรที่ไหนยังไง ต้องรู้ให้หมดนะครับ ตรงนั้นเราจะเราก็จะมาอยู่ในขั้นตอนที่เราจะต้องดูว่า เราจะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าอย่างไร เราจะต้อง คุยกับเจ้าหนี้อย่างไรนะ ให้ลูกค้าได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ แต่อย่างที่บอกเน้นย้ำทุกคลิปบอกว่านะครับ การที่ลูกค้าตั้งผมหรือบริษัทให้เป็นที่ปรึกษาการเงินให้เนี่ย ไม่ได้แปลว่าตั้งเราไปเป็นศัตรูกับธนาคารนะครับ หรือให้เราไปเป็นศัตรูกับเจ้าหนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราไม่ได้เป็นศัตรูกับเจ้าหนี้นะครับ เราเป็น มิตรกับทั้งเจ้าหนี้และลูกค้าเรานะครับ เราต้องการหาข้อยุติลงด้วยดีนะฮะ ลูกค้าก็กลับมาเป็นลูกหนี้ที่ดีได้นะครับ ธนาคารก็ได้ลูกหนี้ที่เคยเกเรกลับมาเป็นลูกหนี้ที่ดีกับธนาคารเหมือนเดิม จูบปากกันเหมือนเดิม ได้ดอกเบี้ยกันเหมือนเดิม จ่ายดอกเบี้ยกันเหมือนเดิมนะครับ ภารกิจผมเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็เดี๋ยวลองติดตามความคืบหน้าเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็พยายามจะทำคลิปอัปเดตเท่าที่ทำได้นะฮะ ก็ วันนี้ก็กำลังจะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยภารกิจวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าลูกหนี้อะไรนี้ <laughs> ผลกระทบจากโควิดเต็มๆนะครับ โอเคสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ตามนี้แล้วกันนะ ก่อนปิดคลิปก็ประชาสัมพันธ์อีกนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับสำหรับธุรกิจ sme ทั้งหลายนะฮะ มีปัญหาภาระหนี้นะ มีปัญหาเรื่องภาระหนี้ เริ่มมีความรู้สึกว่าเริ่มติดขัด เริ่มจะไม่ไหว หนทางข้างหน้าน่าจะเหนื่อยนะ บริษัท Antonio Attorney ของผมนะครับ พร้อมรับใช้นะฮะ และให้บริการนะครับ ยังไงติดต่อรายละเอียดดูต้นคลิปหรือใต้คลิปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ